ครับ
ครับก็กลับมาครับกับรายการ World
World of Tank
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 Asia Master
Asia Master
ก็ต่อไปครับจะเป็นการแข่งขันครับ แมตช์ที่ สอง นะ ระหว่าง NightEagle ครับปะทะกับ Anubis Empire นะ
ครับ
แมตช์ที่แล้วเนี่ย ต้องบอกว่า NightEagle โชว์ฟอร์มได้สมศักดิ์ศรีมากนะสมกับที่เป็นรองแชมป์นะครับ
ครับ
เน้นการบุกที่รวดเร็วฮะ ทางฝั่งของ Anubis เนี่ยเลือกที่จะตั้งรับนะกลายเป็นว่าต้องพลาดท่าไปก่อนนะครับ
ครับ
แพ้โจมตีนั่นเอง
ใช่นะฮะ ตามนั้นครับ ก็มาดูกันเกมที่สองเขาจะเล่นแผนไหนนะ เออ แต่ผมดูแล้วหุ่นหุ่นหุ่นมันกับหุ่นเรานี่แบบ ไม่ใช่หรอก คือจอเราจอ widescreen ไง
อ๋อ มัน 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 มันขยาย ขยายจริงๆดูดีจริงๆดูดีกว่านั้น
ใช่ฮะ มันก็เลยขยาย ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูฮะ ต่อไปเป็นด่านอะไรครับ พี่
ต่อไปเป็นเฮิร์สครับนะฮะฉากที่ชื่อว่าเฮิร์สครับ เอ้ยเฮมสดอร์นะฮะ
เอ็มดอฟนะครับ
เฮมสดอร์ครับ
ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับ เป็นด่านที่มีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะครับ เป็นปราสาทนะ จุดยุทธศาสตร์เนี่ยอยู่ตรง
ครับ
อ่า
และและฉากใช่ castle ด้านบนนะ
ปราสาททางด้านขวา
ซึ่งฉากนี้มันจะมีการเข็นรถถังขึ้นภูเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ NightEagle ครับ เชื่อฟิเลนเซ่ไม่ผิดหวังครับ
ตอนแรกครับโผล่มาฮะ อนุบิสก็กระจายกำลังกันเลยทันทีครับ
ครับ
ออกทางด้านขวาเป็นหลักครับ ครั้งนี้อนุบิสเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเล่นเกมบุกนะ
ใช่ครับ ก่อนอื่นเราดูรถถังกันเล็กน้อยฮะทั้งคู่นี่มีการเปลี่ยนแปลงกันมาอ่านิดนึงครับ ทางด้านของ NightEagle เนี่ยมีการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาเป็นเหมือนเดิมเลย แต่ว่าทางด้านของทีม
พูดอะไร
ก็จะแบบ พอสั่งมาเข้า การทับสัญญาไม่ได้การแค่
นี่ครับ
เรา
หลังงง อยากแบบเขาทับสัญญาณกัน
โอเคนะฮะ
ตอนนี้ครับเป็นทางปะทะกันอย่างรวดเร็วมากครับนะเพิ่มเพิ่งเริ่มเกมมาประมาณห้าสิบกว่าวิเท่านั้นเองนะรถถังของทางฝั่งอ่าอนุบิสเนี่ยก็โดนพังไปแล้วหนึ่งคันนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะเป็นทางฝั่งของ Night Eagle นะครับพังไปแล้วนะหนึ่งคันครับ
ไนท์อีเกิลนะฮะ ครับผม
เกมนี้ครับอนุบิสเล่นเกมเร็วนะเน้นเกมบุกอ้อมมาจากทางขวาครับประจันหน้ากันเลยทีเดียว
ครับโอ้แล้วก็นี่ครับเรียบร้อยฮะหนึ่งคันครับรถถังตัวเล็กไปอีกแล้วโดนลุมครับตอนนี้ฮะเป็นยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้ฮะกลายเป็นว่าต่างฝ่ายครับแลกกันไปคนละคันนะฮะแต่ยังเป็น tier เล็กอยู่นะครับที่พังไปกลายเป็นว่าเป็นรถถังไว้สำหรับสำรวจนั่นเองนะที่พังดูจะไม่ค่อยกระทบหนักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่ากำลังหลักจริงๆของเขาน่ะจะอยู่ที่รถถังหนักแล้วก็รถถังกลางนะ
ครับ
รถถังต้องถามฟิลิเซ่ก่อนว่ารถถังรถถังเบาเนี่ยเวลายิงรถถังหนักเนี่ยมันเข้าไหมหรือว่าไม่เข้าเลย
ใช่ ถ้าถ้าปืน tier ถึงอ่ะมันยิงได้นะ ถ้าปืน tier ไม่ถึงอ่ะยิงไม่เข้านะ
แล้วแต่ปืน
อย่าเอา tier หนึ่งไปยิงอ่ะยิงก็ยิงไม่เข้านะ แต่รถถังเบา tier สูงๆ tier เท่ากันเนี่ย ยิงเข้านะครับนะ
อ๋อครับ
ซึ่งฉากนี้ครับที่ชื่อว่าฮิมเมสดอฟนี่ครับด้านบนเนี่ยตอนนี้ครับทะลักเข้าไปแล้วนะเท่าที่เห็นในแผนที่ตรงนี้นะครับเฮ้ยเราเอาเมาส์มาทำอย่างนี้ได้นี่หว่า
ครับ
เออว่ะแล้วก็ไม่ทำตั้งแต่แรกเนาะเนี่ยสังเกตตรงจุดนี้ครับเนี่ยมาอยู่สองคันครับอ้อมมากำลังจะอ้อมมาโจมตีตรงนี้ครับโอ้ครับนี่ฮะโดนรับถึกสองทางครับไนอีเกิลตอนนี้ลำบากแล้วครับผมบนก็โดนล่างก็โดนครับผม นี่อ้อมมังบนครับ
ก็เห็นแล้วฮะ เห็นแล้วแต่ยังทำอะไรไม่ได้ฮะแลกกันไปครับ
ครับ
สี่คันนะ ห้าคันแล้วครับ ตอนนี้ไนเกิลเจอเออเจอยิงอ้อมมายิงฮะ พังไปสามคันแล้ว และเป็นคันที่สี่เรียบร้อยแล้วครับไนอีเกิลตอนนี้
ใช่ครับ
ห้าคันเรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้โหฮะ
โอ้ต้องบอกว่าอนุบิสวันนี้เล่นเกมเร็วมากครับ
โหดครับเนี่ยอ้อมลงมาดักหน้าดักหลังเลยก็ตรงช่องนั้นครับทางด้านไนอีเกิลนี่เขาเรียงกันเป็นตับนะครับคือรับศึกสองด้านนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างฮะ และนี่ครับก็ยิงเข้าไปกำลังจะระเบิดและก็อีกหนึ่งคันครับตอนนี้ไนอีเกิลแย่แล้วครับไอ้อย่างงานจะเข้าผมนี่นี่ครับนากี้ฟันธงไปแล้วนะครับโอ้โห
ตอนนี้ฮะทางฝั่งของไนอีเกิลเนี่ยเหลือแค่คันเดียวเท่านั้นครับ
ครับ
ก็ ต้องดูฮะเขาจะทำยังไงครับนะเพราะตอนนี้รู้สึกเหมือนจะขยับไปไหนไม่ได้ครับอนุบิสรอทุกทิศทุกทางและเข้ามาลุมครับสามคันครับ
โอ้แล้วก็เรียบร้อยฮะ
และ จบไปครับนะกับแมตช์ที่สองฮะเป็น ชัยชนะไปครับของทางอนุบิสเอ็มพายนะที่เก็บไปได้
ครับผม
ขอแทรกนิดหน่อย